เราเนี่ยอยากได้ พื้นนะครับลักษณะสีไหนถ้าเกิดว่า สีโทนเดียวกันแบบนี้ นะครับโทนเดียวกันแบบนี้ก็ลงไปเลย ในกรณีที่อยากได้ดอกบัวสีธรรมชาติแล้วโทนเป็นสีชมพู ก็ให้เว้น นะครับ แล้วเวลาระบายเนี่ยไม่ต้องไปกลัวมันก็จะทับ background นะครับก็เป็น illustrate เป็นภาพประกอบนะครับง่ายๆนะครับเพราะว่า น้อยๆเนี่ยแต่มันดูมากแล้วก็มันมี space มีพื้นที่ว่างเนี่ยมันก็ โอเคแล้วงานก็จะเรียบง่ายก็น่าจะไปได้นะ นี่ก็จะเป็นการทำงานแบบในลักษณะที่ เป็นการเตรียมตัวเลยนะครับคือวางแผนตั้งแต่ต้น คือเราหลับตาเนี่ยเรารู้เลยว่างานเราเนี่ย จะเสร็จออกมาเป็นลักษณะแบบ ของ ครูแจงเนี่ย จะเป็นลักษณะที่ ภาษาอังกฤษเรียกว่ากราฟิกนะครับ แปลเป็นไทยก็ยุ่งไปอีกแปลว่าเลขศิลป์ และเป็นงานในลักษณะที่ มีรูปทรง นะครับ ลวดลาย แล้วก็ texture หรือพื้นผิวต่างๆเนี่ย งานของแก้วตาเริ่มต้นเนี่ยใช้ได้แล้ว ให้ใช้พื้นที่ว่างอย่าไปคิดว่าโอ้โหไม่รู้ว่าใส่แล้วก็ใส่ยัดไป ไม่เกิดประโยชน์ ให้พื้นที่ว่างเนี่ยมีพลังและสร้างงานด้วยตัวมันเองนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน นะปุ๊บเราพอเรารู้เราจัดองค์ประกอบได้อยู่ตรงไหนตรงนี้ถ้าเป็นแนวนอนก็อยู่ด้านนี้นี่ไง นะทฤษฎี มาตรฐานเลยนะครับ จุดตัด9ช่องนะครับ องค์ประกอบอยู่นี่นะ อ่ะ แล้วจับอารมณ์นะครับ จับอารมณ์จับ feeling ครับ ของดอกบัวแล้วก็ทำสิ่งที่เราอยากทำตอนนี้เราทบทวนบัว กันนะครับ ก็จะเป็นการทบทวนแบบ เขียนมีพื้นข้างหลังที่เราเตรียมตัวไว้ ก็เป็นภาพ illustrate นะครับออกฝันๆหน่อย
ดอกบัวตอง
ของแม่แหม่มโอเคนะเนี่ย
ที่ปลายดอย ตัวหลากสี อยากขึ้นดอยไปถ่ายรูป
ของคุณครูนิดครับ อันนี้บัวของน้องแก้วตานะครับ
ที่เมืองปาย แดดใส มีหมอกสวย
นี่ของคุณต้นครับ
เป็นสาย เล็กๆกลางคำ
อันนี้ของคุณแปมครับ
เบิกบาน
นี่เราอยู่ที่
หมดเมืองทองราช
สวน ของโรงเรียนศิลปะแหลมคมนะครับ สวนเล็กๆของเรา
งดงาม
เนี่ยมีอีกข้อหนึ่งก็คือก้านเยบิล่าเนี่ยคล้ายๆก้านบัวนะครับแต่สวยกว่าจังหวะที่เขาอ่อนช้อนนะครับและความงามของกลีบที่มันซับซ้อนเนี่ยนะครับ เยบิล่าเนี่ยเขาตัวของเขาเองเนี่ยเขาจะน่ารักมากนะครับก็จะมีแบบ กลีบที่มันซ้อนเนี่ย พอเราไปมองภาพรวมเนี่ยโอ้ตายแล้วฉันทำไม่ได้ ง่ายจริง นะฮะเห็นไหมพอช่วงจังหวะมันไปซ้อนกันเนี่ยมันก็เกิดขึ้นร่องรอยของตัวใบเขาแล้วนะครับมันอัตโนมัติ
I see skies of blue.
ดอกเยอบิล่านะครับ ทุกคนก็กำลัง ฝึกฝนนะครับ แล้วก็มองตัว ดอกของเขานะครับ อันนี้เรามีคุณตอมมาช่วยเพ้นด้วยนะครับ อันนี้ของแม่แหม่มนะครับ
กับเรื่องราวที่ใครคมเหง รอคอยฉันจริงๆเป็นหลักพึ่งพิงสำคัญไม่ว่าวันเวลา จะเปลี่ยนหมุนเวียนไปเท่าไร ฉันยัง
อันนี้ของคุณต้นนะครับ นี่เยอบิล่าของครูแปมครับ